30 ของประเทศไหมครับลูก
ถ้าเอาตอนนี้ครับ คืออยากให้พิธาเป็นนายก
ทำไมครับทำไม
เพราะพิธาเป็นนายกของความหวัง เป็นนายกของความเปลี่ยนแปลง มีนโยบายที่ครอบคลุมทุกอายุช่วงวัย
โอ้
โอ้โห โอ้โห
โอ้
นี่ความคิดเด็ก10 ขวบจริงๆเหรอ
เดี๋ยวต่อไปอีกประมาณ30 ปีอาจจะมีแคนดิเดตที่ชื่อกล้าก็ได้นะคะ
อ่า
และถ้าสมมติว่านายกคนที่ 30 ได้ชื่อว่าพิธา อยากให้มาจัดการระบบปรสิต
โอ้โห เบานะลูกเบานะ ลุงกับป้าเพิ่งได้เป็นสสลูก เบาได้เบาลูก
ระบบ ที่มีการรัฐประหาร ระบบ ที่คนไม่เท่ากัน สมรสไม่เท่าเทียม บัตรสวัสดิการ เหลื่อมล้ำ
โอ้โห
อ่ะอันนี้ ก็บอกกันในฐานะที่ลุงเพชรกับป้าได้เข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรแล้วเราทั้งสองคนและเชื่อว่าสสพรรคก้าวไกลทุกคนจะผลักดันให้มีบัตรสวัสดิการที่ทั่วหน้า กำจัดระบบปรสิตออกไปนะคะ